3. อัมพัฏฐสูตรว่าด้วยชายหนุ่มชื่ออัมพัฏฐะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เสด็จถึงหมู่บ้านพราหมณ์ชาวโกศลชื่ออิจฉานังคระคาม ประทับอยู่ณราวป่าอิจฉา นังคระวัน ใกล้อิจฉานังคระคาม เรื่อง พราหมณ์โปกขรสาติ สมัยนั้นพราหมณ์โปกขรสาติ ปกครองเมือง อุกกถะ ซึ่งมีประชากรและสัตว์เลี้ยงมากมาย มีพืชพันธุ์ธัญญาหารและน้ำหญ้าอุดมสมบูรณ์ เป็นพระราชทรัพย์ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลพระราชทานปูนบำเหน็จให้เป็นพรหมไทย พราหมณ์โปกขรสาติได้ฟังข่าวว่า ท่านสมณโคดมเป็นสักยบุตรเสด็จออกผนวดจากสักยะตระกูล เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เสด็จถึงอิจฉานังคละคามโดยลำดับ ประทับอยู่ณราวป่าอิจฉานังคละวัน ใกล้อิจฉานังคละคาม ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจารณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เอง แล้วทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้ เป็นความดีอย่างแท้จริง เรื่องอัมพัทธมานพ เวลานั้นอัมพัทธมานพผู้เป็นศิษย์ของพราหมณ์โปกขรสาติ เป็นผู้คงแก่เรียน ทรงจำมน จบไตรเพทพร้อมทั้ง นิคันธุศาสตร์ เกตุพศาสตร์ อักษรศาสตร์และประวัติศาสตร์ รู้ตัวบทและไวยากรณ์ ชำนาญโลก กายตศาสตร์ และการทำนายลักษณะมหาบุรุษ อาจารย์ยกย่องและตัวเขาก็ยอมรับในวิชาสามประการ อันเป็นของอาจารย์ของตนว่า รู้เท่ากันกับที่อาจารย์รู้ ครั้งนั้นพราหมณ์โปกขรสาติเรียกอัมพัทธมานพมาบอกว่า อัมพัทธะ ท่านพระสมณโคดมพระองค์นี้เป็นศากยบุตร เสด็จออกผนวดจากศากยตระกูล เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เสด็จถึงอิจฉานังคลคามโดยลำดับ ประทับอยู่ณราวป่าอิจฉานังคลวัน ใกล้อิจฉานังคลคาม ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้ว ทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมที่มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้ เป็นความดีอย่างแท้จริง มาเกิด พ่ออัมพัทธมานพ เธอจงไปเฝ้าท่านพระสมณโคดมถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจงรู้จักพระสมณโคดมให้ได้ พวกเราจะได้รู้จักท่านพระโคดมว่า กิตติศัพท์ของท่านพระโคดม ที่ขจรไปเช่นนั้นจริงหรือไม่ ท่านพระโคดมทรงเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ อัมพัทธมานพเรียนถามว่า ท่านขอรับ ทำอย่างไรผมจึงจะรู้จักท่านพระโคดมว่า กิตติศัพท์ของท่านพระโคดมที่ขจรไปนั้นจริงหรือไม่ ท่านพระโคดมทรงเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ พราหมณ์โปกขรสาติตอบว่า พ่ออัมพัทธะ พระมหาบุรุษผู้ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ32ประการ ที่ปรากฏในมนต์ของเรา ย่อมมีคติสองอย่าง ไม่เป็นอย่างอื่น คือหนึ่งถ้าทรงอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ครองราชย์โดยธรรม ทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีมหาสมุทรสี่เป็นขอบเขต ทรงได้รับชัยชนะแล้ว มีราชอาณาจักรมั่นคง สมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ คือจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วคหบดีแก้ว ปรินายกแก้ว มีพระราชบุตรมากกว่า1,000 องค์ ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญ มีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีราชศัตรูได้ พระองค์ทรงชนะโดยธรรมไม่ต้องใช้อาชญาหรือสัตรา ครอบครองแผ่นดินมีสาครเป็นขอบเขต 2. ถ้าเสด็จออกจากพระราชวังไปผนวดเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสในโลก เราเป็นผู้ให้มนต์แต่เธอเป็นผู้รับมนต์ อัมพัทธมานพ รับคำแล้วลุกจากที่นั่ง ไหว้พราหมณ์โปกขรสาติ กระทำประทักษิณแล้วขึ้นยานพาหนะเทียมลา ไปพร้อมด้วยมานพหลายคน ตรงไปยังลาวป่าอิจฉานังคลวัน จนสุดทางยานพาหนะ แล้วลงจากยานพาหนะเดินเข้าไปยังพระอาราม เวลานั้นภิกษุหลายรูปกำลังเดินจงกรมอยู่กลางแจ้ง อัมพัทธมานพเข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นถึงที่จงกรมแล้วถามว่า ท่านขอรับ เวลานี้ท่านพระโคดมพระองค์นั้นประทับอยู่ที่ไหน พวกเรามาที่นี้ก็เพื่อจะเฝ้าท่านพระโคดมพระองค์นั้น ภิกษุเหล่านั้นคิดว่า อัมพัทธมานพคนนี้เกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียง ทั้งเป็นศิษย์ของพราหมณ์โปกขรสาติผู้โด่งดัง พระผู้มีพระภาคทรงสนทนากับกุลบุตรเช่นนี้จะไม่หนักพระทัย จึงตอบว่า อัมพัฏฐะ นั่นพระวิหารปิดประตูอยู่ ท่านจงเข้าไปทางพระวิหารนั้นเงียบๆค่อยๆเข้าไปที่เฉลียง กระแอมก่อนจึงเคาะบานประตู พระผู้มีพระภาคจะทรงเปิดประตูให้ท่าน ต่อมาอัมพัฏฐมานพเข้าไปทางพระวิหารนั้นเงียบๆค่อยๆเข้าไปที่เฉลียงแกแอมก่อนจึงเคาะบานประตู พระผู้มีพระภาคทรงเปิดประตูให้ อัมพัฏฐมานพจึงเข้าไป ฝ่ายพวกมานพก็พากันเข้าไปสนทนากับพระผู้มีพระภาค ครั้นสนทนากันพอคุ้นเคยดี จึงนั่งลงณที่สมควร แต่อัมพัฏฐมานพเดินบ้าง ยืนบ้าง สนทนากับพระผู้มีพระภาค ผู้ประทับนั่งอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามอัมพัฏฐมานพว่า อัมพัฏฐะ เธอเคยสนทนากับพราหมณ์ ผู้แก่ผู้เฒ่า ผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์ เหมือนดังที่เธอเดินบ้างยืนบ้างสนทนากับเราผู้นั่งอยู่เช่นนี้หรือไม่ อัมพัฏฐมานพพูดกฎสักยวงศ์ว่าเป็นคนรับใช้ครั้งที่หนึ่ง อัมพัฏฐมานพตอบว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านพระโคดม แท้จริงพราหมณ์ผู้เดิน ก็ควร สนทนากับพราหมณ์ผู้เดิน พราหมณ์ผู้ยืนก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้ยืน พราหมณ์ผู้นั่งก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้นั่ง พราหมณ์ผู้นอนก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้นอน แต่ข้าพเจ้ากำลังสนทนากับสมณะศีรษะโล้น ผู้เป็นคนรับใช้ เป็นคนวรรณะต่ำ เกิดจากพระบาทของท้าวมหาพรหมเหมือนท่านพระโคดมต่างหาก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัฏฐะ เธอมาที่นี่เพราะมีธุระก็ควรตระหนักถึงธุระนั้นไว้ให้ดี ท่านทั้งหลาย อัมพัฏฐมานพนี้ ไม่ได้รับการอบรม แต่สำคัญตนว่าได้รับการอบรมมาดี ไม่มีอะไรเลยนอกจากมารยาทของคนที่ไม่ได้รับการอบรม ทันทีที่ถูกพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นคนไม่ได้รับการอบรม อัมพัทธมานพก็โกรธเคืองไม่พอใจ เมื่อจะข่มขู่พระผู้มีพระภาค เมื่อจะว่าร้ายพระผู้มีพระภาค คิดว่า เราจะทำให้พระสมณโคดมเสียหาย จึงได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดม คนชาติสักยะดุร้าย หยาบช้าวู่วามพูดพร่ำ เป็นคนรับใช้ ไม่ยอมสักการะเคารพนับถือบูชา นอบน้อมพวกพราหมณ์ การที่คนชาติสักยะซึ่งเป็นคนดุร้าย หยาบช้าวู่วามพูดพล่าม เป็นคนรับใช้ ไม่ยอมสักการะเคารพนับถือบูชานบนอบพวกพราหมณ์ เป็นการไม่เหมาะไม่ควรเลย นี่เป็นครั้งที่หนึ่ง ที่อัมพัทธมานพพูดกฎสักยวงศ์ว่าเป็นคนรับใช้ อัมพัทธมานพพูดกฎสักยะวงศ์ว่าเป็นคนรับใช้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัทธะ พวกเจ้าสักยะได้ทำผิดอะไรต่อเธอ เขาทูลตอบว่า ท่านพระโคดม ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเดินทางไปกรุงกบิลพัสด้วยธุระของพราหมณ์โปครสาติผู้เป็นอาจารย์ เข้าไปที่ท้องพระโลง ของพวกสักยะ เวลานั้นพวกสักยะและสักยะกุมารจำนวนมาก กำลังนั่งใช้นิ้วมือสะกิดหยอกล้อกันอยู่บนอาสนะสูง ในท้องพระโลง เห็นจะหัวเราะเยาะข้าพเจ้าเป็นแน่ ไม่มีใครเชื้อเชิญให้ข้าพเจ้านั่งเลย ท่านพระโคดม การที่คนชาติสักยะซึ่งเป็นคนดุร้ายหยาบช้าวู่วามพูดพร่ำ เป็นคนรับใช้ ไม่ยอมสักการะเคารพนับถือบูชา นอบน้อมพวกพราหมณ์ เป็นการไม่เหมาะไม่ควรเลย นี่เป็นครั้งที่สอง ที่อัมพัทธมานพพูดกฎสักยะว่าเป็นคนรับใช้ อัมพัทธมานพพูดกฎสักยะวงศ์ว่าเป็นคนรับใช้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัทธะ แม้นางนกไส้ยังพูดได้ตามปรารถนาในรังของตน ก็นั่นกรุงกบิลพัสเป็นถิ่นของพวกสักยะ ทำอัมพัทธะไม่น่าจะกินแหนงแคลงใจเพราะเรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านี้ เขากล่าวว่า ท่านพระโคดม วรรณะสี่เหล่านี้คือกษัตริย์พราหมณ์แพศย์และศูทร ในวรรณะทั้งสี่นี้แท้จริงแล้ว สามวรรณะคือกษัตริย์ แพศย์ ศูทร เป็นคนบำเรอของพราหมณ์ การที่คนชาติสักยะเป็นคนดุร้าย หยาบช้าวู่วามพูดพล่าม เป็นคนรับใช้ ไม่ยอมสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมพวกพราหมณ์ เป็นการไม่เหมาะไม่ควรเลย นี้เป็นครั้งที่สาม ที่อัมพัทธมานพพูดกฎสักยะวงศ์ว่าเป็นคนรับใช้ พระพุทธดำรัส ว่าอัมพัทธมานพ เป็นลูกของหญิงรับใช้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงดำริว่า อัมพัทธมานพนี้ชอบเหยียดหยามพวกสักยะรุนแรงว่าเป็นคนรับใช้ ทางที่ดี เราควรถามถึงตระกูลดูบ้าง จึงตรัสถามว่า อัมพัทธะ เธอมีตระกูลอย่างไร เขาทูลตอบว่าท่านพระโคดมข้าพเจ้าคือ กัณหายนตระกูล พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอัมพัทธะ เมื่อเธอระลึกถึงตระกูลเก่าแก่ ของบิดามารดา ของเธอดู พวกสักยะเป็นลูกเจ้า แต่เธอเป็นลูกของหญิงรับใช้ของพวกสักยะ ก็พวกสักยะพากันอ้างถึงพระเจ้าโอกากราชว่าเป็นบรรพบุรุษของตน อัมพัทธะเรื่องเคยมีมาแล้ว พระเจ้าโอกากราชมีพระประสงค์จะพระราชทานราชสมบัติแก่พระโอรสของพระมเหสี ผู้เป็นที่โปรดปราน จึงรับสั่งให้เนรเทศพระราชกุมารทั้งสี่พระองค์ คือพระอุกามุขราชกุมาร พระกระกันทุราชกุมาร พระหัตถินิกราชกุมาร พระสินีปุรราชกุมาร ออกจากราชอาณาเขต พระราชกุมารเหล่านั้นถูกเนรเทศออกจากพระราชอาณาเขตแล้ว ก็เสด็จออกไปอาศัยอยู่ณราวป่าไม้สากะใหญ่ ริมฝั่งสะบกขรณี เชิงภูเขาหิมพานต์ ทรงอยู่ร่วมเป็นสามีภรรยากับพระภคินีของพระองค์เอง เพราะเกรงพระชาติจะปนกับผู้อื่น ต่อมาพระเจ้าโอกากราชตรัสถามหมู่อมาตย์ราชบริพารว่า เวลานี้พวกกุมารอยู่ที่ไหน พวกอมาตย์ราชบริพารกราบทูลว่า ขอเดชะ เวลานี้พระราชกุมารพำนักอยู่ณราวป่าไม้สากะใหญ่ ริมฝั่งสะโบกขรณี เชิงภูเขาหิมพานต์ ทรงอยู่ร่วมเป็นสามีภรรยากับพระภักขินีของพระองค์เอง เพราะเกรงพระชาติจะปนกับผู้อื่น พระเจ้าโอกากราช จึงทรงเปล่งพระอุทานว่า ท่านทั้งหลาย พวกกุมารมีความสามารถ พวกกุมารมีความสามารถยอดเยี่ยม พวกที่ชื่อว่าสักยะ ได้เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และพระเจ้าโอกากราชพระองค์นั้น ก็คือบรรพบุรุษของพวกสักยะ พระเจ้าโอกากราชมีหญิงรับใช้คนหนึ่งชื่อทิสา นางคลอดลูกชายคนหนึ่งชื่อกันหะ กันหะพอเกิดมาก็พูดว่า แม่จงล้างฉัน จงให้ฉันอาบน้ำ จงปลดเปลื้องฉันจากสิ่งโสโครกนี้ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่แม่ มนุษย์สมัยนั้นเรียกปีศาจว่ากันหะ เหมือนกับที่มนุษย์สมัยนี้เรียกผีว่าปีศาจ มนุษย์เหล่านั้นกล่าวกันว่า เด็กคนนี้พอเกิดมาก็พูดได้เลย กันหะเกิดแล้ว ปีศาจเกิดแล้ว พวกที่ชื่อว่ากันหายนะได้เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเด็กกันหะนั้นก็คือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะ อัมพัฏฐะ เมื่อเธอระลึกถึงตระกูลเก่าแก่ของบิดามารดาของเธอ พวกสักยะเป็นลูกเจ้า แต่เธอเป็นลูกของหญิงรับใช้ของพวกสักยะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ มานพเหล่านั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดม อย่าเหยียดหยามอัมพัฏฐมานพ รุนแรงว่าเป็นลูกหญิงรับใช้เลย อัมพัฏฐมานพมีชาติตระกูลดี เป็นลูกผู้มีตระกูล ศึกษามามาก พูดเพราะฉลาด และสามารถเจรจาโต้ตอบกับท่านพระโคดมได้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสกับพวกมานพเหล่านั้นว่า มานพ ถ้าพวกเธอคิดว่า อัมพัฏฐมานพมีชาติตระกูลต่ำ ไม่ใช่ลูกผู้มีตระกูล ศึกษามาน้อย พูดไม่เพราะ โง่เขลา และไม่สามารถเจรจาโต้ตอบกับเราได้ อัมพัทธมานพ จงหยุด พวกเธอจงเจรจาโต้ตอบกับเราแทน แต่หากพวกเธอคิดว่า อัมพัทธมานพ มีชาติตระกูลดี เป็นลูกผู้มีตระกูล ศึกษามามาก พูดเพราะ ฉลาดและสามารถเจรจาโต้ตอบกับพระโคดมได้ พวกเธอจงหยุด อัมพัทธมานพ ก็จงเจรจาโต้ตอบกับเรา มานพเหล่านั้นกราบทูลว่า ท่านพระโคดม อัมพัทธมานพมีชาติตระกูลดี เป็นลูกผู้มีตระกูล ศึกษามามาก พูดเพราะฉลาด และสามารถเจรจาโต้ตอบกับท่านพระโคดมได้ พวกข้าพเจ้าจะหยุดนิ่ง อัมพัทธมานพจงเจรจาโต้ตอบกับท่านพระโคดม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสกับอภัทธมานพว่า อัมพัทธะ ปัญหาอันชอบธรรมข้อนี้ย่อมมาถึงเธอ เธอแม้ไม่ต้องการก็จะต้องตอบ ถ้าไม่ตอบขืนพูดกลบเกลื่อนนิ่งเสียหรือจากไปเสีย ศีรษะของเธอจะแตกเป็นเจ็ดเสียง ณ ที่นี้แหละ อัมพัทธะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอเคยได้ฟังพวกพราหมณ์ผู้แก่ ผู้เฒ่า ผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์ เล่ากันมาอย่างไร พวกกันหายนะ เกิดจากใครก่อน ใครคือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสถามอย่างนี้ อัมพัทธมานพได้นิ่งเสีย พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอีกเป็นครั้งที่สองว่า อัมพัทธะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอเคยได้ฟังพวกพราหมณ์ ผู้แก่ผู้เฒ่า ผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์เล่ากันมาอย่างไร พวกกันหายนะเกิดจากใครก่อน ใครคือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะ แม้ครั้งที่สอง อัมพัทธมานพก็ยังคงนิ่งเฉย ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อัมพัทธะ เธอจงตอบเดี๋ยวนี้ เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เธอจะนิ่งเฉย ผู้ที่ถูกตถาคตถามปัญหาอันชอบธรรมถึง3 ครั้ง แต่ไม่ยอมตอบ ศีรษะของเขาจะแตกเป็นเจ็ดเสียง ณ ที่นี้แหละ ขณะนั้น ยักษ์วชิระปราณีถือค้อนเหล็กใหญ่มีไฟลุกโชติช่วงยืนอยู่ในอากาศ เบื้องบนอัมพัทธมานพ คิดว่า หากอัมพัทธมานพนี้ ถูกพระผู้มีพระภาคตรัสถามปัญหาอันชอบธรรมถึง3 ครั้ง แต่ไม่ยอมตอบ เราจะทุบศีรษะของเขาให้แตกเป็น7 เสียงณที่นี้แหละ พระผู้มีพระภาคและอัมพัทธมานพเท่านั้น ที่มองเห็นยักษ์วชิระปราณีตนนั้น เวลานั้นอัมพัทธมานพ ตกใจกลัวจนขนพองสยองเกล้าว จึงเข้าไปใกล้ มุ่งหมายให้พระผู้มีพระภาคเป็นที่ปกป้อง เป็นที่คุ้มครอง และเป็นที่ยึดเหนี่ยว ทูลถามว่า ท่านพระโคดมตรัสอะไร โปรดตรัสอีกครั้งเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัทธะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอเคยฟังพวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่า ผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์เล่ากันมาอย่างไร พวกกันหายนะเกิดจากใครก่อน ใครคือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะ อัมพัทธมานพกราบทูลว่า ท่านพระโคดม ข้าพเจ้าได้ฟังมาเหมือนกับที่ท่านพระโคดมตรัสนั่นแหละ พวกกันหายนะ เกิดมาจากนายกันหะนั้นก่อน นายกันหะนั้นคือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะ